สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว BikerBuffet ทุกคนครับ วันนี้ ก่อนอื่นเราต้องขอบคุณพี่ออฟปองศักดิ์มากๆนะฮะ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
อ๋อพงพัดอ๋อพงพัด
เบญชลาทิศ
เอาครบเลย
ไปเรื่อยแล้วอ่ะ
ก็ต้องขอบคุณพี่ออฟมากๆ800กว่าโลนะครับ
ครับผม 800 กว่าโลครับ
ขับขึ้นมาจาก
800กว่าโลที่ขับมาพี่
น้ำหนักครับผม
โอ้โห
โอ้ไม่ใช่
ขับมาจากไหนครับมาจากไหน
โอเคโอเค
มาจากนครศรีธรรมราชครับผม
ขับไปไหน
พี่เป็น biker YouTuber เลขที่เท่าไหร่
หมายเลข06ครับ
06เราหมายเลขอะไร
06 09
เฮ้ย
เฮ้ย
สามสูบด้วย โอเค
โอเคครับก็วันนี้ ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมากจริง
ไปกลับครับ
ไม่มีอะไรเลย
ขอบคุณครับ
ๆเดี๋ยวยังขับเข้ามาก่อน ก็ เริ่มด้วยคำถามแรกกันเลยดีกว่า
คำถามแรกเลยดีกว่า
โอเคได้เลย
คำถามแรกเลย
ว่า มันเป็นคำถามประจำเลยก็คือทำไมพี่ถึงเลือกรถรุ่นนี้ขอเหตุผลหน่อยครับพี่
เหตุผล แบบ เอาจริงๆนะ
อืม
คือชื่อชยานินตอนเด็กๆตอนเด็กพ่อเรียกไอ้
ชยานิน
Ninja
ไอ้ Ninja
อ๋อ
โตขึ้นมาก็เลยเห็นรถ Ninja ก็เลยชอบก็เลยซื้อ Ninja
คือ Ninja เลย
backstory มาดีเลยนะ
backstory มาเลย
นิน
ต้อง flashback ไหมแบบเป็นรูปตอนเด็กๆเลย
ใช่
โอ้ขึ้นแล้ว
โหถ้าใครติดตามพี่อ่ะ
ครับ
ในเฟซเนี่ยโอ้โห เอาแล้วครับรอบนี้หม้อน้ำรั่วเอาสักพัก
อะไรพังอ่ะ
น้ำรั่ว
ท่อบิน
ไม่ต้องเอาอันนั้นเอาวันนี้ดีกว่าอะไรพังบ้าง
เอาวันนี้ดีกว่าอะไรพังพี่
วันนี้น้ำดันครับน้ำยามาน้ำรั่วแล้วก็ ABS พังครับวันนี้
ABS พัง
3 อย่าง
พังตอนไหนบ้าง
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะไม่ได้ทำอะไรกับรถเลยนะ
ไม่ทำอะไรเลย
แล้วทุกคนเลยให้สมญานามพี่ออฟเลยอ่ะ
ว่า
เทพเจ้ารถพัง
เทพเจ้ารถพังครับผม
ไม่ใช่พังคันตัวเองคันเดียวนะ
อ๋อ
พังมันจะมีแบบว่า ability แบบปาร์ตี้ฮะใครที่อยู่ในกลุ่มก็จะพังทยอยพังทยอยพังไป
ล่าสุดแล้วนะ H2
ล่าสุดก็ H2 ของกลุ่ม Max Speed ครับผมก็ออกจากปั๊มได้ประมาณเนี้ย ปุ๊บเลี้ยวปั๊บ3 เมตรดับเลยครับฟิวขาด
เป็นเอฟเฟกต์แบบติดต่อกัน
โรคติดต่อชนิดหนึ่ง
อ๋อ
ใช่
ต้องแจ้งกรมปศุสัตว์
โอ้เดี๋ยว
เทพเจ้ารถพังใช่ไหม
ใช่
เอางี้ดีกว่าด้วยความที่พี่อ๊อฟเดินทางไกลอย่างเงี้ย
อืม
คือเป็นคนเดินทางอย่างวันนี้มาโห800 โลกว่ามาถึงนี่คือเหนื่อยมากแล้วก็
แต่ละโลอ่ะ
อืม
ให้เวลาให้เกียรติกับเราได้มาพูดคุยกันวันนี้อีก
อืม
นะครับผมอยากจะให้พี่ออฟฝากถึงผู้ชมทางบ้าน
อืม
ทางไหนก็ตาม ที่ดูเนี่ยว่า มีวิธีการเตรียมรถยังไงเนื่องจากการเดินทางไกลเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต้องเตรียมตัวเยอะทั้งคนทั้งรถด้วย
ต้องรถต้องพร้อมด้วย
บางทีรถพร้อมแต่คนแบบคนเหนื่อยรถมันไหวแต่บางทีคนเหนื่อยทำยังไงพี่เอา
อืม
หลักๆ
เอาหลักๆเลยนะฮะอันดับแรกเลยเช็คของเหลวก่อน
หลักๆเลยครับ เช็คของเหลว
ครับก็
ของเหลวก็คืออะไรบ้างครับพี่
เยี่ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มันจะไปอย่างอื่น
โอเค
ก็อันดับแรกน้ำมันเครื่องเช็ค
เครื่อง
น้ำมันเครื่องก่อนเพราะว่าถ้าน้ำมันเครื่องพร่องหรือหายไปปั๊บเนี่ยไปขับชาร์ปละลายแล้วก็พังแล้วก็คันนี้พังมาแล้ว
อืม
คือไม่ได้ดูแลกะว่าอ่ะเดี๋ยวเข้าศูนย์เช็คและไม่ได้เช็คเอง ทีนี้มันเกิดปัญหาคือชาร์ปละลายวาล์วมีปัญหาเสื้อสูบปัญหา
ได้เลย
ซ่อมไป 68,000 บาท
ไอ้แค่เพราะไม่เช็คน้ำมันเครื่อง
ใช่
แค่นั้นเองถ้าเช็คเราอาจจะเสียไม่ถึงพัน
คือถ้าเช็คเนี่ยอาจจะไปศูนย์เปลี่ยนแล้วก็อาจจะเช็คว่ามีอะไรทำให้มันแบบน้ำมันเครื่องมันหายไป
ให้ไม่เกิน 2,000 ถ้าสมมติไม่มีอะไรให้น้ำมันเครื่องหายก็เติมน้ำมันเครื่องอย่างเดียว
ใช่ ใช่
แต่พอไม่เช็คปุ๊บเรียบร้อย 68,000
เรียบร้อย
ใบเลยครับ 68,000
68,000 ครับแล้วก็หม้อน้ำ
หม้อน้ำ
ก็อย่าลืมว่าใส่กาดหม้อน้ำแล้วต้องดูแลด้วยเพราะว่าบางทีเศษดินเศษหินอะไรที่มันไปอุดระหว่างกาดหม้อน้ำกับหม้อน้ำเนี่ยแล้วเวลาเราขับเร็วๆเนี่ยมันจะไปเสียดสีจนหม้อน้ำทะลุ
รั่ว
ก็
ของเหลวเสร็จก็ จะเป็นพวกโซ่สเตอร์นะฮะเพราะว่าโซ่ถ้าไม่เช็คให้ดี
อ่า
ข้อโซ่แตกแล้วก็เคยมีประสบการณ์มาแล้วขับข้อโซ่แตกโซ่ขาดฟาดคนซ้อนนะฮะ
ใช่
ฟาด
เจ็บไหม
เจ็บไหมเจ็บไหม ไม่เจ็บฮะกัดฟันพูด
เผลอ
คือโซ่ขาดแล้วก็ ตัวกันแข้งข้างล่างเนี่ย
อืม
ๆอ่า
เป็นเหล็กนะเหล็กหนาประมาณครึ่งเซนอะ
อืม
แตกเลย
อืม
มันดีดนะ
มันดีดแล้วถ้าเกิดว่าแข้งแตกปั๊บเป็นเรื่องอื่นอีกใช่
เรียบร้อย
ใช่เสีย
ของเหลวโซ่
ยาง
ยาง
อืม
อ่ะ หมุดหรือว่าพวกหัวน็อตเนี่ย พอเราเช็คเอ้ยลมยังมีอยู่เอ้ยความดันลดลงนิดนึงไม่เป็นไรไปเติมแต่ว่ามันจะมีบางจุดที่เรามองไม่เห็นเนี่ยแล้วเวลาเราขับปั๊บเนี่ยแล้วเราไปเหยียบซ้ำตรงหัวหมุดหรือหัวน็อตหัวตะปูนานเนี่ยยางระเบิด
อืม โอ้
นะครับเคยแล้วเหมือนกันตัวนี้
อืม
ยางอยู่ๆเข้าโค้งอยู่ปั๊บแล้วย้วยเลย คลัตช์ขาดครับเคยขับอยู่แล้วก็คลัตช์ขาด
เห็น ใช่ ทักมาผม
ใช่พอคลัตช์ขาดแล้วทีเนี้ย มันเบาเครื่องไม่ได้ตบเกียร์ลงก็ไม่ได้พุ่งข้างหน้าอย่างเดียวเป้าหมายคือ10
อ่า อ่า
ล้อ
แล้วตอนนั้นพี่แก้ปัญหายังไงพี่
แก้ปัญหาคือปิดสวิตช์ก่อนเลยนะ
ออฟรันเลย
ใช่ปิด off run ไว้ก่อนแล้วก็เบรกไว้ก่อนเลยช่วยได้ในระดับหนึ่ง
แล้วเบรกเอา เหรอ กี่หมื่นโลแล้วพี่
อืม
ตอนนี้ก็58,000แล้วครับ
ระยะ กี่ปีครับ
ประมาณ3 ปีกว่า
3 ปี 58,000
แต่ว่าจอดเฉยๆประมาณครึ่งปีนะเพราะว่าพังไม่มีตังค์ซ่อม
ไว
อ๋อ ผมปีเดียวนี่9,000 โลเองซื้อข้าว เอางี้เรื่องการเตรียมร่างกายดีกว่า
นอนครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
นอน
นอนบนรถเลย
แต่ว่า คนวันไม่ใช่นอนเมื่อคืนก็ไม่ได้นอน
มีคนมีพายกระซิบบอกผมมาว่าพี่ออฟไม่ได้นอนเลยเมื่อคืน
ใช่ เมื่อคืนไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอน
ไหนพายกระซิบอยู่ไหนอะ
ไฟกระซิบอยู่นู่นนะ
อ๋อ
เรียกมาไหม
มานี่มาสกอยพันโลเอาไม่มา
เอาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สกอยพันโลเลยนะ
ครับ
พันโลนี้น้ำหนักใช่ไหมฮะ
ใช่
คนหรือรถวะ
ช่วยเคลียร์ให้พี่ด้วย
อ่ะ
เอาต่อดีกว่าก็เดี๋ยวเราไปไล่ของแต่งกันดีกว่าว่าจริงๆคันนี้ของแต่งไม่ได้เยอะหรอกแต่ก็ เอาเป็นว่าผมสนใจอย่างหนึ่งในคันนี้มาก
เรีย กว่าของแทนที่ดีกว่า
ใช่ก็ผมสนใจอย่างหนึ่งมากเลยคันนี้คือ เนื่องจากผมเป็นคนชอบคาร์บอนมากอะ อันนี้เป็น fairing คาร์บอนเลยพี่ก็เดี๋ยวเราไปไล่ของแต่งกันดูรายละเอียดตรงนั้นดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเนาะ
อืม
โอเคครับ
ไป โอเค
ไปครับ
เดี๋ยวเรามาไล่ของแต่งกันดีกว่า
ครับผม
โอเคไปเดี๋ยวให้พี่ออฟไล่ให้ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างคันนี้นะครับไป
ครับผม
ชิวเดิมพี่เขาทำหัก นะฮะก็ยี่ห้อตามนี้ครับ
อ๋อ
ก็ไม่รู้
NTW87
ครับผม
นราธิวาส87
ใช่
ใช่เหรอวะ
87นี่คือ87โอ้เดี๋ยว ระเบิดใช่ไหมเนี่ย
สักพักคนไป search กันจริง อ่ะต่อไป
เชิญพี่ออฟเลย
ก็สติ๊ก
เป็นชิล
ชิลครับ
แล้วก็สติกเกอร์
สติกเกอร์กลุ่ม
กลุ่ม The Gang Motorbike Team
The Gang แล้วก็ BL Rider
เดี๋ยวนะอันเนี้ยนะ
แล้วก็แมท
เดี๋ยว
ใช่
เจ๋งว่ะ
แล้วก็อันนี้แมท500ต้องไปเอาที่เขาค้อ
จริงวะเนี่ย
โอ้โห
จริง
สุดยอด
ขับจากนครไปเอาที่เขาค้อครับไปกลับ 2,400 กิโลภายใน3 วันนะ
1,200รอบละ1,200
เขาบอกพี่จำกัดภายใน3 วันป่ะหรือว่า
เปล่าพี่ไม่ว่าง
ไม่ว่าง
อ่ะต่อเลยพี่
พี่ไม่ว่าง ก็
เดี๋ยวนะ
กระจกลิซูมานะครับ
ครับ
มันเคยมีตัวห้าเหลี่ยมแล้วก็ หายไปแล้ว
อ้าวหายได้ไงพี่
อันนี้รู้สึกเขาเรียกกันอ๋อไม่ใช่ห้าเหลี่ยมมันจะเป็นเขาจะเรียกกันกวางใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วก็มันจะอันนี้ได้มาใหม่เป็นสามเหลี่ยมตัวนี้
อ่า
นะครับก็มีอยู่2ตัวแต่ตัวหนึ่งหายไปแล้วช่างมัน
อ้าวหายได้ไงพี่
ก็คนเขาหยิบไปฮะ มันจะมีแฮนด์เดี๋ยวพูดเรื่องแฮนด์ด้วยแฮนด์ก็หายไป
อ๋อมาต่อโอ๊ย
ต่อมาครับ
อะไรเนี่ย
ปีก H2 ครับ
เดี๋ยว
อันนี้เป็น Ninja 650 2R
ใช่ใช่ตัดลมได้ดีมากฮะ
มาจากไหน
เพิ่มแรง
แรง
ม้าอีกประมาณ19แรงม้า
ก้าวแรงมาเดี๋ยว
โห
เอ๊ะคุณเหมือนยี่ห้ออะไร
ปีกมาโน
ตัดไป
มโนอันนี้ปีกมโน
ปีกมโนโคโซ่นะฮะ
เอ้ยอันนี้ผมสงสัยมากเลยอันนี้เป็น fairing ยังไงครับพี่ไปจำมาอะไรยังไง
เป็นผ้าครับผ้าหุ้มครับผม
ผ้าคาร์บอนแท้
ครับผม
มาหุ้ม fairing เดิมอะฮะ
ก็หุ้ม fairing ใหม่ครับเพราะว่า fairing เดิมแตกเพราะล้ม
อ้าว อ๋อล้ม
ในสนามไม่ใช่ล้มในบนถนนนะครับ
อืม
แล้วก็ของแต่งก็ biker YouTuber นะครับหมายเลข6ครับของแต่งเพิ่งได้มานะฮะ
หมายเลข6 นี่เพิ่งได้มา
อันนี้เป็นของแต่งนะครับ
ของแต่งเราก็แกะออกเลย
เป็นของแต่งนะฮะ
แล้วแกะแจกเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็น
อุ้ยสีนี่สวยอ่ะ
Ninja
อันนี้ตัดใหม่ครับตัดใหม่
ใหม่อ๋อ
กันล้ม
กันล้ม
ธรรมดาไม่มีอะไรมากแล้วก็การเบรกจำไม่ได้ซื้อนานแล้วไม่แน่ใจว่าของโมทีฟหรือว่าของริซูมา
อันนี้การเบรก
อ๋อแล้ว
แต่ว่าชุดน่าจะเป็นของริซูมาเพราะว่าพี่ซื้อชุดริซูมาหมดเลย
เนี่ยริซูมา
ตั้งแต่ตัวนี้แล้วก็ตรงนี้หายไปเป็นของริซูมาแล้วก็แฮนด์ริซูมาแต่ว่าแฮนด์ริซูมาก็หายไปอีกแล้ว
ก็มีคนถอดอะพี่
มีคนคือฝากไว้แล้วก็ไม่คืน
เอื้ออาทร
<laughs> อันนี้เรื่องจริง
ก็คือเป็นรถเอื้ออาทร
ต้องบอกว่าคันนี้ไม่พังก็หาย
ใช่ ไม่พังก็หายนะฮะแล้วก็ได้ เปลี่ยนไปเป็นแฮนด์หมอบสนามแล้วก็ทีนี้ได้เป็นแฮนด์ CBR 500 ครับ
อืม
ก็พอดีเลยไม่หมอบมากแล้วก็ไม่สูงมากจนเกินไป
อ่า
ก็ข้ามสายพันธุ์กัน
ครับผมก็โอเคมันจะได้
ประมาณนึงใช้ได้เนาะ
สีจะได้ match กันอันนี้ใครบอกว่าล้มแล้วหักไม่หักนะครับผมล้มมาแล้ว
ไม่หัก
แล้วก็ใช้งานมา3 ปีเนี่ยก็แข็งแรงดี
ทดสอบมาให้ทุกหมดทุกอย่างแล้ว
นี่คือประโยชน์ของการพับได้
ใช่
อืม
ใช่
โอเคต่อไปที่ก้านคลัตช์เป็นยังไง
การคลัตช์ตัวเดิมครับตัวเดียวกันนะฮะ
การคัด
อ๋อ
มาเป็นชุดเลย
นี่เลยครับนี่เลย
ใช่
ยืดหดเนาะ
ยืดหดได้
แต่อันนี้ไม่หดแล้วครับยืดได้อย่างที่
ยืดได้อย่างเดียวใช่ไหมฮะไม่ได้
เพราะว่าล็อกไม่มี
มีมันจะมีต้องขันตรงนี้ฮะ
ใช่ไหม
นี่ตรงนี้แต่ผมไม่ได้ขันไว้
ต้องฝืนๆหน่อยเนาะ
ใช่
ก็พับได้เหมือนกัน
ที่จริงน้ำมันโช้คก็ เปลี่ยนใหม่นะเซตใหม่ให้มันหนึบกว่าเดิมให้มันแข็งกว่าเดิมเพราะว่าเป็นคนชอบขับแบบ แบนโค้งชอบขับสนามใช่มันแบบหนึบๆสักนิดนึง
ให้มันสะท้านหน่อย
ใช่ให้มันแบบว่าไม่ดีดออกมามากให้มันเด้งออกมามาก
อืม
แล้วก็อะไรอีก
แล้วมีฝา
มีฝา
ถัง
ครอบฝาถัง
กัน
ครอบฝาถังครอบ
กันถัง
กันถังนะฮะสติกเกอร์ของคุณออฟต้านะฮะฟอสซิลไรเดอร์
ต้าฟอสซิลไรเดอร์ได้มาแล้วเหมือนกัน
กันลื่น ของอะไรวะ
อะไรวะ
กันลื่นเป็นกันลื่นของ
อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ อ๋อโมโต
โต
นะครับ
ครับผม
แล้วก็ fairing ข้าง
อ่า
ซ้ายขวา
นี่แหละ
เป็นหุ้มคาร์บอน
จุดเด่นเลยจุดเด่นเลยเป็นคาร์บอนเนาะ
ครับผม
เมื่อก่อน
โช้ค
รถพี่มีฉายาว่า ขาวจี๊ด
ขาวจี๊ดขาวจี๊ด
ตอนนี้เรียกว่าอะไรครับ
ตอนนี้เรียกเฉาก๊วย
เฉาก๊วยแล้ว
เอาชื่อหมามาตั้งไว้ก่อน นึกไม่ออกจริงๆจะตั้งว่าแบบเพลิงนินก็มีคนเอาไปตั้งแล้วก็ไม่อยากจะซ้ำเขา
เออ
แล้วก็อันนี้
เกียร์โยง
โช้ค Versys 650
อ๋อ อ๋อ
ปรับ preload ได้นะครับปรับตรงนี้ได้มันก็เลยทำให้หนึบกว่า
อืม
อ๋อนี่คือไม่ได้เอาโช้คของ
เดิม
Ninja มาใส่
โช้ค Ninja พังแล้ว
Ninja พังแล้วเลยเอาของเวอร์ซิสมาใส่
ก็คือเป็นโช้ค touring ไปเลย
ใช่
มันจะรองรับ
มันจะหนึบกว่าแล้วก็มันปรับได้ด้วยมันจะไม่ดีดเวลาเข้าโค้งมันจะไม่ย้วย
อืม
อ่ะ
มีเกียร์โยง
เกียร์โยงพี่
เกียร์โยงจำไม่ได้ RFV หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ซื้อนานแล้วมากนานมาก
อืมก็
แล้วก็อันนี้ custom เองเพราะว่าหาย
อ๋อหายเลย custom เลย
ครับผม custom เองเพราะว่าขับแล้วจะเบรกหลังเบรกไม่ได้เอ้าหายไปก็เลยเอาน็อตมาแล้วก็ custom ไป
สายใช้งานอย่างแท้จริงเลยนะครับผม
ใช่ใช่
แล้วก็
ท่อ Akrapovic ตัวนี้ได้มาหลังจากที่โยชิหายไปครับขับแล้วท่อหายท่อขาดเลยนะ
รู้ตัวอีกทีว่าหายตอนไหนครับ
ตอนถึงบ้านแล้ว
ตอนถึงบ้านแล้ว
บอกเลยว่า
ไม่ใช่มัน ชะลอรถแล้วก็มันได้ยินเสียงแปลกๆ
แปลก
คือเสียง
แปลกๆมันจะเลอไงเมื่อกี้กินโค้กได้ยินเสียงแปลกๆก็เลยหันมาดูอ้าวท่อหาย
ท่อหาย
แล้วก็เอาท่อของเพื่อนมาไปทอดเอามาใส่ก็ดังไปสุดท้ายก็หาตัวนี้มาโอเคมัน ก็โอเคนิดนึง
แท้เลยเนาะจบเลย
ครับผม
สวยด้วยนะครับผม
ปลายคาร์บอนนะตามสไตล์
ตามสไตล์อาคานะ
ของ Akrapovic
ก่อนเพราะว่า
ยาง Pirelli Rosso 2
ทำไมถึงเลือกตัวนี้พี่
เพราะว่ามั่นใจนี่ตัวนี้ด้วยนี่ตัวนี้คาร์บอนอีกตัวหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไฟเลี้ยวหลัง แบบ LED กระพริบเร็ว
คือพี่เร็วไหนขอดูได้ไหมพี่ขออนุญาต
แต่ว่ารู้สึกว่า delay จะพังแล้ว
อ้าว
<laughs> เร็วไหมวะ เร็วอยู่
ได้
เร็วอยู่
เร็วอยู่
รอด
เร็วอยู่
เร็วอยู่
รอดรอด
รอด
อีกทีหนึ่งพี่อีกทีหนึ่ง
อีกทีพี่อีกทีพี่อีกทีหนึ่ง
อีกทีนึงเหรอ
อ๋อเยี่ยมเลย เรามาคุยเรื่องยางกันดีกว่าทำไมพี่ถึงรู้
อ่า
ผีหรือ เป็นอะไรกันในวันนี้
พี่ถึงเลือก
มันเป็นอะไร
ตัวนี้อะไรยังไงเพราะว่า
คือมั่นใจ
คือใช้ยางหนักแน่นอน
ครับก็ มันค่อนข้างจะตอบโจทย์ก็คือมันไม่สปอร์ตจ๋าแล้วก็มันไม่เป็น touring จ๋า มันใช้งานได้โอเค
แล้วฝนนะพี่
ฝนรีดน้ำได้ดีกว่าสายฟ้า เคยใช้สายฟ้าแล้วก็มันจะลื่น
ครับผม
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยพอฝนตกอะไรก็โอเคไม่ลื่นนะครับ
ก็มั่นใจในการเข้าโค้ง
มั่นใจเวลาอากาศร้อนนะถนนแห้งๆก็เข้าโค้งได้ดีแล้วล่ะ ถ้าไม่เชื่อยังไงเดี๋ยวไปดูรูปเลยแท็กรูปให้ดูเลยว่าตอนเข้าโค้งบนถนนนะครับไม่ใช่สนาม
แล้วสนามล่ะพี่
สนามก็มีรูปเหมือนกัน
อืม
สนามก็ วอร์มยางร้อนก็ลงได้เยอะครับลงได้เยอะมาก
อันนี้ใช้มานานยังฮะ
อันนี้รู้สึกว่า5 เดือนครับ5 เดือน 8,000 กิโล
พันโล
5 เดือน
ครับ
โอเคครับผมแล้วมีตรงไหนอีกไหมพี่
อ๋อ ก็มีแค่เซ็ตโช้คหน้าโช้คหลังแล้วก็มีกันล้มมีแค่นี้เพราะว่าไม่อยากแต่งมากสาเหตุที่ไม่อยากแต่งมากเพราะว่าเคยแต่งมากแล้ว ล้มแต่มันพังเพราะว่าด้วยการใช้งานของเราเนี่ยพี่เป็นคนชอบขับเที่ยวแล้วก็ชอบขับ ขับในสนาม สนามมันเป็นลานกว้างแล้วก็มาวางลายกันเองเอายางมาวางแล้วก็ทีนี้ล้มก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ ตอนนี้ที่บ้านมี fairing อยู่ทั้งหมด3คู่ มีสีขาวสีดำแล้วก็คาร์บอน
อย่างกับทีมแข่งเลยนะ
เอามาสำรองไว้ว่างั้น
ใช่ fairing หน้ามีอยู่2นะฮะกับไอ้บางคนหน้าก็มีอยู่2ก็ตอนนี้จะไล่เก็บไปเรื่อยๆจะไล่เก็บไปเรื่อยๆตรงนี้ แล้วก็
พี่จะทำคาร์บอนหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ตั้งใจว่าจะทำคาร์บอนหมด
สายเดียวกันเลย
เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่า
อยู่ที่ว่าเงินถึงนะ
เดี๋ยวพอทำเสร็จโทรเรียกพี่ออฟขึ้นมากรุงเทพอีกรอบ
เหนื่อยมาก
อยู่ไง โอ้ยเรียกอะไรทั้งหลาวะ
เสร็จหนึ่งชิ้นเลือกหนึ่งรอบ
อ่ะโอเค
โอเคก็
คร่าวๆเท่านี้ของแต่ง
ใช่
ครับผม
นะครับ
ก็เดี๋ยวต้องขอบคุณพี่ออฟมากๆนะครับพี่ออฟ
ครับผม
ออฟปองศักดิ์
ครับ
ออฟบอกออฟพงษ์พัฒน์
เบญชลาทิศ
ออฟพงษ์พัฒน์ เอาไว้ให้หมดเลยวันนี้นะ
เอาอีกแล้ว
ทีนวันอีกแล้ว
โอเคก็ยังไงฝาก Channel BikerBuffet แล้วก็ Channel อะไรเอ่ย
TheGangsRider ครับผม
ครับไปติดตามกันได้ทั้ง 2 Channel
ไปติดตามกันได้นะฮะเดี๋ยวตอนปิดคลิปจะมีให้2 Channel เลยไปกด Subscribe ไว้นะครับก็พวกเราลาไปก่อนวันนี้
ขอบคุณพี่ออฟมาก
ต้องขอบคุณพี่ออฟมากๆครับ 800 โลนะ
ครับผม
อุตส่าห์
ครับสวัสดี
สวัสดี
วิ่งมา
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มืดแล้วด้วย
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
แม่นมาก
แม่นมาก
I like it.